จากการที่ครูได้ให้คำปรึกษากับเจ้าของธุรกิจหลายคนนะคะ ที่เข้ามาปรึกษาเรื่องการทำออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะบนเพจ พบว่ามี สาม สิ่งหลักๆนะคะ ที่เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยทำเพจแล้วผิดพลาดกันนะคะ ให้คุณเนี่ยลองเอาไปเช็คดูกับเพจของคุณ ว่าคุณผิดพลาด สาม เรื่องนี้อยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้นะก็เปรียบเสมือนกับเพจของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆนะคะ ที่เราเนี่ยจะต้องรู้นะคะ ส่วนแรกนะคะ ตรงนี้นะก็คือชื่อเพจ ตรงนี้หลายๆคนพลาดกันอย่างมากเลยนะคะ ชื่อเพจเนี่ยมันคือสิ่งที่บ่งบอกตัวเราและธุรกิจของเรานะคะอ้าวชื่อเพจนะควรจะมีอะไรนะคะ ชื่อเพจควรจะมีชื่อตัวเราเอง เพราะว่าอะไรคะแบรนด์นะคะที่ดีที่สุดคือ personal branding ก็คือแบรนด์ของตัวเราเองนะคะ และนอกจากนั้นชื่อเพจมีชื่อตัวเราเองแล้วควรจะมีอะไรอีกนะคะ ควรจะนำหน้าชื่อตัวเราเนี่ยว่าครูโค้ชหรือว่าอาจารย์นะคะ เพราะว่าคำว่าครูโค้ชหรืออาจารย์บ่งบอกความเป็น expert หรือว่าความเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง เพราะนี่จะเป็นการที่ทำให้คุณเนี่ยผ่านด่านแรก และนอกจากนั้นเราจะต้องบอกอะไรอีกนะคะ ชื่อเพจนะเราควรจะบอกเขาด้วยว่าเราเนี่ยสอนหรือว่าเชี่ยวชาญเรื่องอะไรนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูส่วนที่สอง ส่วนที่สองนะคะก็คือรูปปกนะคะ ก็คือส่วนนี้รูปปกเนี่ยเปรียบเสมือนป้ายร้านค้าของเราเลยอะรูปปกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ขนาดใหญ่เลยคุณเห็นไหมคะ แล้วพอคนเข้ามาในเพจเราเนี่ยตรงนี้คือจุดดึงสายตา รูปปกจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่ครูได้บอกไปว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่บนออนไลน์นะคะ คือเราจะต้องสร้าง personal branding ดังนั้นในรูปปกเนี่ยจะต้องประกอบด้วยรูปของตัวเราเองนะคะ แล้วก็บอกว่าเพจนี้ทำอะไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือชื่อของเรา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ รูปปกของครูฮันนี่เนี่ยก็จะมีรูปครูฮันนี่นะคะ มีชื่อบอกว่าชื่อครูฮันนี่ และก็บอกว่าเราเนี่ยทำอะไรในเพจนี้ก็คือสอนธุรกิจออนไลน์ ถ้าหากว่าคุณไม่บอกอะไรไว้ที่รูปปกเลยเนี่ย คือเขาก็ไม่รู้ไงว่าเข้ามาเพจนี้แล้วจะได้อะไรหรอ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าคุณจะขายสินค้าได้เนี่ยก็คือในส่วนของช็อปนะคะ หรือว่าร้านค้านะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมาช้อปปิ้งสินค้าของเราได้นะ ตัวอย่างนะคะ คุณลองไปดูที่เพจของอาจารย์บัณฑิตนะ โอ้โห สินค้าในเพจของอาจารย์บัณฑิตเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย รายการนะคะ ตรงนี้มีข้อดีตรงที่ว่าคุณสามารถให้ลูกค้าเนี่ยมาช้อปปิ้งสินค้าของคุณได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิ่งที่คนเขาจะรับรู้จากเราได้นะคะ ก็คือรูปภาพต่างๆนะคะ หรือว่าสื่อต่างๆที่เราผลิตออกไป ดังนั้นน่ะเราจะต้องลงทุนกับจุดนี้นะคะว่าจะต้องทำรูปออกมาให้สวยนะคะ ถ้าเป็นกราฟิกหรือว่าเป็น artwork นะคะ เราก็ต้องลงทุนกับจุดนี้หน่อย เพราะว่ามันบ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือของสินค้าของเรานะคะ จากนั้นนะคะมีอะไรอีกนะคะ มีรายละเอียดที่จะต้องใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ราคานะคะ ในช่องของรายละเอียดเนี่ยก็ควรจะใส่ลงไปทั้งหมดเลยรายละเอียดของสินค้า สมมุติคุณขายสินค้าที่มันมีขนาดใช่ไหมอ่ะคุณก็ควรจะบอกเขาด้วยว่าขนาดกว้างยาวสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ หรือถ้าหากว่าคุณสอนเป็นคอร์สออนไลน์ก็ควรจะใส่รายละเอียดลงไปในนั้นด้วย ว่าในคอร์สนี้นะคะมีรายละเอียดยังไงบ้าง รวมถึงช่องทางการติดต่อและอาจจะเพิ่มช่องทางการชำระเงินไปด้วยเลยก็ได้นะคะ เขาจะได้สามารถตัดสินใจได้ทันทีไม่ต้องรอคุณมาตอบ inbox หรือว่ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เพียงแค่คุณปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเป็นรายละเอียดในเพจเนี่ยจะช่วยทำให้เพจของคุณเนี่ยดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ซึ่งความน่าเชื่อถือคือหัวใจสำคัญของการขายของออนไลน์ ดังนั้นนะคะ ลองเอา สาม สิ่งที่ครูฮันนี่ให้ในคลิปนี้นะคะ ไปเช็คกับเพจของคุณว่าคุณขาดตกบกพร่องส่วนไหนไปบ้าง แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าหากว่าคุณชอบข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กด see first นะคะ เพจและ YouTube ครูฮันนี่ ครูฮันนี่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์มาบอกคุณทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ